อ้าวสวัสดี
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจอพี่นากับน้องปิ๊กพอดีเลยได้ยินข่าวว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์เราเนี่ยนะครับจัดทำโครงการ พาลูกหลานกลับบ้าน มีสมาชิกหลายคนเขาก็ถามไอ้โครงการพาลูกหลานกลับบ้านเนี่ยมันคืออะไรนะอยากให้พี่นากับน้องปิ๊กเนี่ยช่วยให้คำแนะนำนิดนึง
หากินบ่อึด
พอดีนะคะวันนี้นะคะปิ๊กกับพี่นาก็กำลังจะลงไปตรวจเยี่ยมโครงการนี้อยู่พอดีนะคะ
อ๋อ
วันนี้ก็จะไปอยู่ในสวนของพี่ปกป้องนะคะ ซึ่งเป็นลูกหลานที่เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
ครับ
เราก็เข้าไปดูกันเลยไหมคะ
อ๋อ โอ้ดีเลยดีเลยดีเลยยังไงก็ขออนุญาตติดตามไปดูด้วยกันแล้วกัน
ได้
นะครับ
ได้
ค่ะ
อ้าวไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ แล้วก็ ค่ะโครงการนี้ก็เริ่มตั้งแต่ปี
ครับ
2563 นะคะ
อ๋อครับผมครับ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 
ค่ะแล้วก็จะสิ้นสุดปีของ 2565 เนี่ยค่ะ
โอเคโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ยาสุคืนฮอดบ้านยามบ้าน ปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว อย่าหามือ
อ้าวสวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องปกป้อง
ครับ
พอดีวันนี้พี่มาจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชุมพรนะคะ พอดีจะพาผอ.นรินทร์มาเยี่ยมชมโครงการลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านนะคะ ตั้งแต่ที่ว่าน้องเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี 63 เป็นต้นมานะคะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้องขออนุญาตเยี่ยมชมนิดนึงพอดีว่า
ครับเชิญครับเชิญครับ
เราเองเนี่ยนะครับได้ยินมานานแล้วไอ้โครงการพาลูกหลานกลับบ้านเนี่ยนะครับแต่ก็จะไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมจริงๆเลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมชมในกิจกรรมของโครงการพาลูกหลานกลับบ้านนะครับขออนุญาตพูดคุยนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับลูกหลานคนอื่นๆนะครับที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ
ได้ครับได้ครับยินดีมากครับ ครับ
อ่า เอ้า
ก็จริงจริงๆแล้ว เริ่มกันตั้งแต่ก็พี่นากับคณะ ก็มาตั้งแต่ปีแรกของเป็นโครงการ
ปี 63
ปี63ปีแรกใช่ไหมครับปีแรก
ค่ะที่เข้าร่วมโครงการค่ะ
ก็ผมเริ่มจะทำเพราะตรงนี้แปลงนี้เมื่อก่อนเป็นยางทั้งหมด
อืม
แล้วก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็ยางอายุมากตั้งแต่พายุเกครับ พ่อก็เลยยกให้เพราะว่าใน ด้วยความว่าผมจบเกษตรลาดกระบังเป็นพืชสวนมา
ครับ อืม
ก็แต่ก็ทุนยังไม่มีนะครับเพราะว่าขายยางเสร็จเรียบร้อย ก็ให้ค่าต้นยางอะไรพ่อไปหมด
อ๋อ
แต่ก็เริ่มทำทีละเล็กละน้อยก็มีงานเป็นส่วนตัวด้วย
ครับ
เป็นงาน ก็ ทำโรงน้ำบ้างอะไรบ้างก็คือพูดง่ายๆว่ายังมีเงินเดือนบ้าง
อ๋อ
และเอาเงินเดือนส่วนนั้นแหละครับ ก็มาทำเองมาลงทุนแล้วก็ พอทำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็ต้องมีจ้างลูกน้องก็ยังเอาส่วนนั้นมาจ้างด้วย แต่พอว่าทำไปทำมาพอผลสุดท้ายก็ ช่วงหลังไม่ต้องออกเงิน
อ๋อ
จ้างก็ใช้ กล้วยบ้างมะละกอบ้างที่อยู่ในนี้ครับ
ครับ
ก็มา มาเป็นส่วนที่ช่วยจ้างไปในตัว
อืม
แล้วทำไมพี่ถึงอยากกลับมาทำอาชีพเกษตรกรคะ
ทำไมถึงอยากมาทำกลับมาทำเกษตรกรผมว่ามันอิสระ
อืม
มันมีความสุข
ครับ
เพราะว่าพอเราไปดูแล้วเราออกไปทำงานหลายๆด้าน ทำไปทำมาเกษตร ทำพืชเนี่ยครับ คือปลูกปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องอยู่กับเขา24 ชั่วโมงไม่อยู่ต้องอยู่365 วัน
ครับครับ
แค่พอปลูกปุ๊บ ในช่วงนั้นเราดูแลเขาบ้างบางครั้ง
อืมอืม
ผมนึกถึงอะไรแล้วครับ
ครับ
นึกถึง ผู้ประกอบการเกี่ยวกับ โทรศัพท์
อ๋อครับผมครับผม
ผมเคยไปฟังมาว่านอนก็ได้ตังค์
อืมอืม
ผมก็เลยว่าทำอะไรถึงนอนได้ตังค์ก็มาคิดถึงเรื่องปลูกพืชปลูกพืชนอนได้ตังค์
ครับครับ
4 ปีเรามาดูเขากี่วันกลางคืนเรามาดูเขากี่เดือน
อ่า ครับ
เหมือนกล้วย1 ปี
ครับ
เราไม่ได้ดูอะไรเขามาก
อ๋อครับ
พอผลสุดท้ายพอ1 ปีผ่านไปปุ๊บ
อืม
ตอนนี้ เริ่มได้ตังค์แล้วกลับได้ตังค์กลับมาแล้ว
อืม ครับ
ตลอดต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องโดยที่งานอื่นผมก็ยังทำอยู่ ครับไม่ได้ทิ้ง
อ๋อครับ
100%
โอ้เยี่ยมเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย
จำนวนพื้นที่ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด37 ไร่ แต่ว่าผมแบ่งครึ่งครึ่งก็ตีว่าประมาณสัก15 ถึง 18 ไร่ที่ผมทำก่อนล็อตแรกก็คือที่จะเห็นเนี่ยครับก็คือมีทุเรียนมีส้มมีกล้วยมีมะละกอตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
ที่เก็บผลผลิตได้ก็จะเป็นมะละกอกับกล้วย ครับ
อืม
เพราะว่าถามว่าทำไมแบ่งครึ่ง ทุนเราสามารถทำได้เท่านี้ก่อนเราก็เลยทำครึ่งเดียว
ครับ อ๋อค่อย
อีกครึ่งหนึ่งเราก็ค่อยๆทำอีกครึ่งหนึ่งผมลงกล้วยทั้งหมด
ๆอืม
เพราะว่าทำง่าย
อืม
ครับ
แล้วเหมือนผลผลิตอย่างเงี้ยค่ะพี่นำไปขายที่ไหนคะ
ผลผลิตเนี่ยตอนนี้จริงๆแล้วผมไปขายที่หลังตลาดชุมพร
อืม
นะครับ ก็มีร้านอยู่ที่หลังตลาดชุมพรเป็นร้านของพี่สาวขายเครื่องใช้ไฟฟ้าผมไปฝากเขา
อืมอืม
พอฝากไปฝากมาก็แม่ค้าเห็นว่ากล้วยสวยนะ เอาไปแล้วไม่มีเมล็ด แล้วก็ ทีนี้แม่ค้าแย่งกันเลยครับ
อ๋อ
แม่ค้าแย่งกัน
อ่า
พอแย่งกันไปแย่งกันมาแม่ค้าเจ้าหนึ่งเขาก็ อยากได้ของมาก
อืม
เขาเลยมาขอว่า ขออนุญาตมาเอาที่สวนด้วยได้ไหม
อืม
ไม่ต้องไปแย่งกับใครแล้วพี่รับหมดเลยผมก็บอกว่าถ้ารับต่อเนื่องรับหมดผมให้พี่เลยพี่มาเอาได้เลยทำไปทำมาตอนนี้ไม่ต้องไปขาย
อืม อืม อ๋อ อืม โอ้โหแสดงว่าเรื่องตลาดไม่มีปัญหาเลย
เขาก็
อืม
ไม่พอ
ไม่พอโอ้ไม่พอโอ้โหเยี่ยมมากเลย
ไม่พอ ไม่พอ
แล้วเหมือนแต่ละเดือนนี่ได้ประมาณเท่าไหร่ได้คะพี่
ก็ผมขายอยู่นี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยขายอยู่ประมาณ 6,000 ก็เริ่มตั้งแต่
อืม
3,000 5,000 มาเรื่อย
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็อาทิตย์ละ 6,000 ก็ 6 2 2 6 3 8 6 4 24 ก็ตัวตีว่า 20,000 ต่อเดือน
โอ้โหอยู่ได้
ครับเฉพาะกล้วยนะครับยังมะละกอต่างหาก
ครับครับ อ๋อ
มะละกอก็เคยขายได้อยู่ประมาณในช่วงที่มีมะละกอ ยอดรายได้เราจะเยอะกว่านั้นแต่มะละกอเป็นพืชที่ดูแลยากนิดนึงไม่เหมือนกล้วยก็ทำให้แต่ผมก็จะลงชุดใหม่อยู่กำลังจะลงชุดใหม่อยู่ครับ
อืม ครับ ครับ โอ้ โอ้เยี่ยมเลย ครับ
การลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ได้ลงทุนอะไรไปบ้างคะ
ที่ลงทุนหนักๆจริงๆนะครับก็ของการปลูกพืชของผมเนี่ย เป็นพวกน้ำครับ
อืม
ระบบน้ำทั้งหมดก็ท่อน้ำอะไรพวกนี้
อืม
ก็เป็นอย่างเดียวที่ลงทุนหนักที่สุด ครับ
อืมครับครับ
ก็คือแทงน้ำท่อน้ำแต่ว่าตัวอื่นเหมือนต้นพันธุ์เนี่ย
อืม
ผมจะใช้การ เพาะเอง
อืม
ก็คือเอาเมล็ดทุเรียนบ้านมาเพาะเสร็จเรียบร้อยก็
ครับ
จะมาเสียบยอดเองเสียบยอดตาข้าง
อ๋อ
แสดงว่าลดต้นทุนได้นะ
ครับ ครับนี่อยากจะให้เชิญชวนมันมีลูกหลานอยู่หลายคนที่ว่าไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือไปทำงานกรุงเทพนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่เนี่ยนะครับมีที่นาที่สวนอะไรเยอะแยะเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนบุคคลกลุ่มนั้นนะครับมาทำการเกษตรเหมือนเราบ้างนะครับเดี๋ยวน้องค่อยช่วยเชิญชวนนิดนึง
จริงๆแล้วนะผมว่านะ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือเราต้องดูว่า ต้องบอกก่อนตรงๆว่าเราต้องมีทุนก่อนแหละ
ครับ
นะในจำนวนหนึ่ง
อืม
เพราะว่าออกมาทำปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้เลยภายใน 3 วัน
ครับ
5 วันมันก็จะต้องมีการวางแผน
ครับ อืม
เช่นเราจะทำอะไรที่ได้เร็ว
อืม
เหมือนผมเนี่ยว่าผมวางแผนได้เร็วก็คือกล้วยกับมะละกอนี่ประมาณ4
ครับครับ
เดือนก็ได้แหละ
ครับ
ครับหรือไม่ก็จะปลูกพริก
ครับ
มะเขือ
อืม
พวกนี้ผมเคยทำหมด
อืมอืมอืม
เพราะเรามองว่าพวกนี้มันจะได้เร็ว
ครับ
อย่างที่สอง ก็คือมีทุนวางแผน แล้วก็ต้องดูว่าคุณชอบไหม
อืมเนี่ยสำคัญเลย
เกษตรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ไม่ได้หรูหราไม่ได้อู้ฟู่แต่ว่า
ครับ ครับ
มันทำให้เรามีความสุขถ้าชอบเกี่ยวกับเกษตรมีความสุขแน่นอน
โอเค โอเคครับก็ได้ความรู้พอสมควรนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องมากนะครับที่ให้โอกาสนะครับพี่ได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ทางพี่นาด้วยนะครับที่พาผมมาวันนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับถ้ามีโอกาสก็คงจะมาเยี่ยมอีกนะครับเดี๋ยวโอกาสนี้เดี๋ยวให้น้องพาเยี่ยมชมแปลงสักนิดหนึ่ง
ได้ครับได้
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวายงานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเศร้า เป็นฮอดประธานบริษัทบ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่าวงประชุมคือภาคเขา พร้อมครอบครัว ยาสุคืนฮอดปานงามบ้าน ปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว อย่า ถ้ามือรวยจังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี ครอบครัวแม่และพ่อ รอ ของ หา โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
เอ๊